สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับจะพามาดูนะครับประเด็นนะครับประเด็นนักเล่นเครื่องเสียงมือใหม่นะครับที่ ลองขยับเป็นชุดใหญ่ขึ้น อย่างเช่นชุดนี้นะครับมี power amp ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ4 ตัวมี4 channel นะครับ1ตัวแล้วก็2 channel อีก 3 ตัวนะครับเพื่อที่จะใช้ขับกับชุดเครื่องเสียงชุดนี้นะครับข้างละ4x4นะครับนั่นคือ ตู้ sub bass 18 นิ้ว 4 ดอกนะครับแต่ตู้นี้เป็นตู้ double นะครับแล้วก็ตู้กลางแหลมอีก4นะครับส่วนซ้ายสุดแล้วก็ขวาสุดก็จะมีมอนิเตอร์นะครับมีมอนิเตอร์2ตัว นะครับ บางคนก็จะเกิดความงุนงงนะครับแล้วก็สับสนในการต่อสายนะครับบางครั้งมันก็จะมีผิดบ้าง แต่เราจะมาต่อสายยังไงไม่ให้มันงงนะครับไม่ให้มันงงอันนี้สำหรับ คนที่เล่นเครื่องเสียงมือใหม่ๆนะครับขั้นต้นนะครับก่อนอื่นเรามาแยกก่อนว่าเราจะใช้เครื่องไหนขับอะไรนะผมจะสาธิตให้ดูว่าเทคนิคการต่อนะครับ หลายๆคนก็จะต่อไม่เหมือนกันนะครับหลายๆคนไล่จากเครื่องปรุง ไล่จากมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ มาหาเครื่องปรุงนะครับได้แก่มา EQ มา cross นะครับแล้วก็ค่อยมา Power Amp นะครับ แต่ หลายหลายคนก็เริ่มจาก Power Amp นะครับ Power Amp มาเข้า cross มาเข้า EQ แล้วถึงไปมิกเซอร์ตัวสุดท้าย อย่างนี้ก็มีนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความงงเนื่องจากว่าสายมันจะเยอะนะครับ ผมจะพามาไล่จาก power นะครับจาก power ไปหา cross ก่อนนะครับมันจะง่ายนะครับจาก power ไปหา cross สิ่งแรกที่เราจะเจอคือสายนี้ครับสายลำโพงเราแยกไว้2ขนาดก็ได้นะครับตู้กลางแหลมเราใช้สาย 1.5 ส่วนตู้ sub bass เราใช้สาย 2.5 นะครับมันก็จะแยกชัดเจนสายใหญ่คือ sub bass สายเล็กคือสายกลางเดี๋ยวผมจะถอดด้านหลังออก ครับผมก่อนอื่นเรามาดูดอกลำโพงก่อนนะครับดอกที่อยู่ไกลๆนะครับหันหน้าไปทางซ้ายสุดนะครับเป็นมอนิเตอร์นะครับเนื่องจากว่า ฝั่งทางซ้ายก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่มี นักบรรยายอยู่นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเป็น ประลัมพิธีผู้ชมนะครับอันนี้ผมอยู่ด้านหลังนะครับเราทำงานอยู่ด้านหลังงานนะครับ ส่วน ทางขวาก็มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันก็จะมีมอนิเตอร์อยู่ขวาสุดนะครับเพื่อหันไปยัง อีกเต็นท์ทางขวานะครับ ส่วน ชุดลำโพงชุด 8x8 ชุดใหญ่ก็จะหันให้ ประลัมพิธีที่ด้านหน้านะครับแขกประมาณ200คนนั่งอยู่ด้านหน้า ทีนี้เราจะมาดูนะครับเราได้ลากสายมานะครับสายจากมอนิเตอร์ สายจากชุดกลางแหลมนะครับแล้วก็สายจากตู้ sub bass นะครับ ลากมาไว้แล้ว ทีนี้ผมถอดหลังออกให้แล้วนะครับ เราจะเริ่มไล่สายกันยังไงเพื่อที่จะไม่ให้งงแล้วก็ ต่อครั้งเดียวให้ใช้งานได้เลยนะครับให้ใช้งานได้เลยกรณีท่านยกไปออกงานอันนี้ก็คือการไปต่อหน้างานนะครับ ก่อนอื่นเราต้องแยก power amp นะครับในที่นี้ตัวล่างสุดเป็น power amp 4 channel นะครับจะใช้ขับดอกกลางแหลม12นิ้วทั้งหมด8ดอกนะครับซ้าย4ดอกนะครับขวา4ดอกโดยพ่วงนะครับ channel ละ2ดอกนะครับแท่นที่2กับแท่นที่3ไล่ขึ้นข้างบนนะครับแท่นที่2กับแท่นที่3คือแท่นกลางนะครับก็จะขับ sub bass นะครับขับ sub bass แท่นละ4ดอกนะครับคือแท่นละ2ตู้นะครับเป็นตู้ double นะครับแท่นละ4ดอก นะครับเป็นขับ4โอห์มนะครับก็จะขับ sub bass 8ดอกโดยใช้2แท่นนี้นะครับส่วนแท่นในสุดนะครับจะขับมอนิเตอร์นะครับดอก15นิ้วเพื่อไม่ให้เกิดความมึนงงนะครับเราจะต่อสายลำโพงก่อนนะครับส่วนอุปกรณ์ด้านบนนะครับตัวล่างสุดเป็น Q-Laser ตัวกลางเป็น cross นะครับเป็น cross นะครับเป็น cross 26นะครับ บนสุดก็จะเป็นปลั๊กไฟเราถอดปลั๊กไฟ เรายังไม่เสียบไฟนะครับเพราะว่าป้องกันเหตุ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการไฟรั่วไฟช็อตนะครับเราจะยังไม่เสียบไฟ เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ เรา ต่อตัว4 channel ก่อนต่อเสียงกลางก่อน เสียงกลางนี่นะครับเสียงกลางที่อยู่ด้านบนนะครับข้างละ4ตู้นะครับ ก็คือเอาสายเสียงกลางเราได้แยกไว้แล้วนะครับคือสาย 1.5 นะครับ สาย 1.5 สายเราก็ คู่สายเลยนะครับอันนี้เป็น power 4 channel อันนี้คือ เส้นหนึ่งนะครับไปพ่วง2ตู้นะครับพ่วง2ตู้นะครับอันนี้เป็นสาย คูณ4นะครับสายคูณ4ทางขวามาต่อเส้นกันเช่นกันนะครับอันนี้คือต่อสายลำโพงก่อนนะครับเดี๋ยวเราถึงต่อสายพ่วงนะครับต่อสายลำโพงก่อน ต่อมาครับ ต้องเป็น sub bass นะครับ sub bass เราใช้2แท่นนะครับ อันนี้ sub bass นะครับซ้าย นะครับต่อไป sub bass ขวา sub bass ขวานะครับเราใช้ คู่บนนะครับคู่บน เราก็ต่อเลยนะครับ ทีนี้ ต่อไปเป็นมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์นะครับ นี่ สำหรับผมนะครับถ้าเกิด power amp เยอะๆอย่างนี้ผมจะต่อสายลำโพงก่อนนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ4 channel ตัวล่างนะครับใช้ลำโพงทั้งหมด8ดอกนะครับที่เราเห็นนะครับ8ดอกบนนะครับ ที่เราเห็นเป็นคู่กลางแหลมนะครับ ใช้ power amp 4 channel ตัวนี้เอาอยู่นะครับ แท่นนี้นะครับต่อตู้ sub bass นะครับ คู่ซ้ายนะครับแท่นนี้ต่อตู้ sub bass คู่ขวานะครับ อันนี้เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดเราต้องยก power amp ไปไว้ข้างตู้นะครับอันนี้ 8x8 นี้เราเอา power amp ไว้กับเราก็ได้นะครับอันนี้เป็นงานพูดนะครับงานอีเวนต์งานบรรยาย นะครับ ตัวนี้นะครับมอนิเตอร์นะครับ15นิ้ว เราให้ขับข้างละดอกเลยนะครับเราใช้ข้างละดอก มอนิเตอร์นะครับ เป็นอันว่า เราต่อสายลำโพงเสร็จแล้วนะครับ แยกไว้นะครับมันจะได้เห็นช่องชัดๆทีนี้เราจะมาต่อสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณซึ่งเราเตรียมไว้แล้วนะครับ อยู่ข้างบนนะครับเราจัดเตรียมไว้แล้วนะครับ นี่เป็นสายสัญญาณนะครับ เรามาไล่จาก sub bass ก่อนนะครับ sub bass ก่อน สายสัญญาณ sub bass นะครับผมจะพ่วงไว้นะครับ สายสัญญาณ เอา สายสัญญาณเนี่ยผมจะต่อจาก cross ลงมาหา power นะครับแล้วก็พ่วง power sub bass ใช้ 1 2 นะครับ คู่นี้คือ sub bass นะครับต่อจาก cross นะครับ 1 2 นะครับ ผมจะมาเข้า power amp ตัว เบสตัวที่3ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับนับจากบนลงก็คือตัวที่2นะครับ เสียบให้ดังกล็อกนะครับ พ่วง มาใส่ตัวล่าง นี่นะครับ อันนี้คือ sub bass นะครับจาก cross มา amp ตัวแรกนะครับ แล้วก็พ่วง output มาใส่ amp ตัวที่2อันนี้คือ sub bass เสร็จแล้วนะครับได้ทั้งสายสัญญาณได้ทั้งสายตู้นะครับไม่งงแล้วนะครับทีนี้ ท่านสามารถที่จะ test ซ้ายขวาได้นะครับต่อไปนะครับก็จะต่อนะครับ ก็จะต่อสาย จะต่อกลางแหลมโดยใช้2ทางนะครับ2ทาง ต่อจาก cross ที่ช่อง3กับ ช่องที่4นะครับเพราะว่าเซต3 4ไว้เป็นกลางแหลมนะครับ เซต3 4ไว้เป็นกลางแหลมนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาใส่A นะครับ A กับ C นะครับ A กับ C ถ้า power ท่านเป็น4 channel นะครับเป็น4 channel แล้วก็ข้างล่างมีปรับ parallel นะครับให้ท่านปรับ parallel นะครับมันจะพ่วงไป C กับ D เลย นะครับ parallel เนี่ยก็คือปรับสัญญาณให้มันวิ่งเข้าหากันได้ นะครับโดยที่ ไม่ต้องเพิ่มสายพ่วงแต่ ถ้าท่านไม่อยากปรับอะไรหลังเครื่องนะครับมันตั้งอยู่สเตอริโอ ท่านก็สามารถที่จะพ่วงได้นะครับ พ่วงจากตัวล่างนะครับ พ่วงจาก A พ่วงจาก C นะครับ พ่วงจาก A A ไปไหน A ไป B นะครับ พ่วงจาก C ไป D นะครับเห็นไหมครับ เท่านี้นะครับพ่วงจาก C ไป D นะครับเท่ากับกลางแหลมนะครับสองทางก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทีนี้จะไม่ยากเลยนะครับมันจะยากอยู่ที่ช่วง ต่อแอมกับ ต่อ power amp กับตู้นะครับมันจะงงตรงที่ต่อ power amp กับตู้นะครับอย่างอื่นจะไม่งงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดตู้ไหนไม่ดังหรืออะไรเนี่ยเราจะรู้แล้วว่ามันอยู่ power amp ตัวไหน นะครับแต่ถ้าท่าน ถ้า งานมันเร่งมากๆมันจะเกิดอาการลนนะครับเมื่อต่อสายเยอะๆเนี่ยมันจะลนลานนะครับมันจะทำให้วุ่นวายสับสนพอสมควรฉะนั้นการต่อเป็นระบบสำคัญมากนะครับสำคัญมาก นะครับต่อไปเราก็ต่อสายจาก cross มาเข้า EQ ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายจาก cross มาเข้า EQ นะครับ อันนี้เราต่อย้อนกลับนะครับหรือใครจะต่อ จาก mix ไปก็ได้นะครับ อันนี้จาก cross นะครับ ย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับมาเข้าที่ output ของ EQ นะครับอันนี้คือ EQ นะครับ ด้านหลังนะครับ จะงงนะครับต้องดูช้าๆนะครับค่อยๆดูนะครับทีนี้จาก EQ ไป mix นะครับ จาก EQ มาที่ มิกเซอร์นะครับเห็นไหมครับ output ของมิกเซอร์ ถ้าเราไล่ตรงข้ามนะครับจากมิกเซอร์นะครับ มาเข้า EQ นะครับ ออกจาก output ของ EQ นะครับไล่มา มาเข้า cross นะครับมาเข้า cross ออกจาก cross นะครับคู่แรก1 2นะครับ มาเข้า power amp sub bass นะครับ sub bass ก็มาพ่วงกันนะครับ มันจะมี output link นะครับมาพ่วงกับตัวล่างนะครับ sub bass ก็มาลิงก์หากัน2ตัวนี้นะครับ มาพ่วงกัน ตัวต่อมาก็คือจากอันนี้ไล่ย้อนกลับนะครับจาก 3 4 ที่ 3 4 เป็นกลางแหลมนะครับ มาเข้า power amp 4 channel แล้วก็พ่วง power amp 4 channel นะครับให้ครบทั้ง 4 ช่อง นะครับเท่านี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์นะครับจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กให้หมดทุกตัวนะครับปลั๊กเสียบให้หมดทุกตัว นะครับอันนี้ผมจะไม่เสียบนะครับอธิบายเฉย เสียบปลั๊กให้หมดทุกตัวแล้วค่อยสวิตช์นะครับ สวิตช์โดยที่เปิดมิกเซอร์เปิดอุปกรณ์เครื่องปรุงให้หมดทุกตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาไล่เปิดนะครับ เช็คกลางแหลมก่อนนะครับกลางแหลมนะครับเช็คทีละ channel นะครับดังไหม channel A B C D นะครับถ้าดังก็แสดงว่าผ่านต่อไป มาเปิดตู้ sub bass นะครับ ตู้ sub bass ตู้แรกตัวบนนะครับ เปิดอ้าวซ้ายดัง ขวาดังผ่านนะครับเปิดตู้ที่2นะครับ ค่อยๆเร่ง volume ขึ้น นะครับซ้ายดังขวาดังผ่าน นะครับเมื่อผ่านหมดแล้วนะครับ ก็ ปิด volume ไว้ก่อนนะครับมาเปิดมอนิเตอร์นะครับ อันนี้มอนิเตอร์เรายังไม่ได้พ่วงนะครับจริงๆมอนิเตอร์นะครับมอนิเตอร์ตัวนี้นะครับท่านสามารถที่จะ พ่วงจากกลางแหลมได้เลยนะครับพ่วงจากกลางแหลมได้เลย นะครับหรือจะเอาจาก aux send ก็ได้นะครับเพื่อที่จะบังคับเสียงดังเสียงไม่ดังได้ นะครับหรืออยากจะให้เสียงมันเท่ากัน กับตัวนี้นะครับก็พ่วงจากตัวนี้นะครับ โดย ควบคุม volume ของมอนิเตอร์เอานะครับควบคุม volume ของมอนิเตอร์เอา หรือในกรณีที่เป็นงานอีเวนต์แบบนี้นะครับเป็นงานอีเวนต์แบบนี้ เรา จะพ่วงกับกลางแหลมเลยแต่ถ้าเป็นงานเวทีนะครับมอนิเตอร์นี่จะเอาจาก aux send นะครับเพื่อที่จะบังคับเสียงเวทีกับเสียง PA ไม่เท่ากันมันไม่เท่ากันนะครับ ส่วนเราจะใช้ aux send แต่กรณีเราพ่วงจาก แอมกลางแหลมนี่ก็คือ มันอยู่แนวเดียวกันและเสียงมันจะไปพร้อมกันนะครับเสียงจะเท่ากัน นะครับส่วนดังไม่ดังเราไปเร่งเอาที่ power ได้นะครับกลางแหลมนะครับไม่จำเป็นต้องหมุนสุดนะครับมันจะสิ้นเปลืองอาจจะทำให้ดอกขาดเปล่าๆบางคนบอกว่า power เปิดให้สุดไปเลย นะครับ จริงๆแล้วสุดไปเลยนะ sub bass ได้นะครับแต่กลางแหลมก็เอาพอดีพอดีพอนะครับเอาเที่ยงหรือบ่ายสามก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย power มันจะแรงกว่าดอกนะครับอย่าลืมว่าดอกกลางแหลมนะครับดอก12นิ้ว ดอกละ 300-400 วัตต์นะครับ ดอก15นิ้วก็ 400-500 วัตต์นะครับส่วน power ที่เราใช้เนี่ย อย่างน้อย channel แล้ว 450-500 วัตต์แล้วนะครับ มันเกินนะครับต้องระวังนะครับ power นี่จะแรงกว่าดอก ถ้าเราเปิดสุดแล้วไปบังคับ มิกเซอร์เอา คือสัญญาณมันปลายทางนะครับ จาก power นี่คือสัญญาณปลายทางนะครับ สัญญาณตัวสุดท้ายนะครับ ไปหาดอก ถ้าเราเปิดสุดเนี่ย สัญญาณมันย่อมไปแรงเท่ากับ power นะครับ มันไม่ได้ไปแรงเท่ากับ mix นะครับ mix นี่คือสัญญาณเข้า mix เข้าคอร์สเข้าอะไรจาก mix เป็นต้นกำเนิดนะครับ แต่ตัวสุดท้ายคือ power นะครับ ขาดไม่ขาดต้องอยู่ที่ power แล้ว อันนี้ก็คือ สำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ ชำนาญอยู่แล้วนะครับ ฟังไว้เผื่อผมอะไรพูดผิดจะได้แย้งได้ถูกนะครับ ตัวล่างสุดนะครับทวนอีกทีเป็นกลางแหลมมา sub bass 1 sub bass 2แล้วก็มอนิเตอร์นะครับ เท่านี้ก็จะลดความสับสนได้โดยต่อสาย ลำโพงก่อนนะครับ แล้วก็มาต่อสายสัญญาณเข้าคอร์สนะครับ จากคอร์สไป EQ จาก EQ ไปมิกเซอร์ปกตินะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเรื่องการต่อสาย สำหรับมือใหม่ที่ขยับขยายเล่น 8x8 นะครับ แล้วก็เพิ่ม power จากเคยเล่น 1 ตัว 2 ตัวมาเป็น 4 ตัวนะครับ ลองดูนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดี